อ้าวฝั่งนู้นเป็นไงฝั่งนู้น
ไม่ยุบครับไม่มีคำว่ายุบนะครับ
แม่นมากครับ
อดทนต่อความเจ็บ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากครับคือตำรวจ
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
ยังไม่มีพี่เดินไปข้างหลังน้องมันบอกว่า ผู้กำกับจะตกเองเอาวะ
โอ้ขอบคุณมากครับด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไหวไหมไหวไหม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
เหมาะสมแล้วครับที่ไม่ได้ซ้อมมา
ได้รางวัลโน
สุดเลย
แต่ได้ทำบุญกัน ถือว่าทำบุญ
ตั้งบุญด้วยกันนะครับ
ทุก30 บาทของท่านนะครับทำบุญ
แฟนคลับเยอะ
เพราะบุญ
แฟนคลับเยอะ
เป็นเรา บุญนี้ไปทุกที่คอยช่วยเหลือเมื่ออารี
นี้ เล่นกล้องด้วยเล่นกล้องด้วยคนนี้เล่นกล้องด้วย
อาราคีพ้นโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสดใสที่ปัดรับโลกไปบุญส่งให้ถึงสถาบดีดังนั้นมาทำบุญกับเรานะครับมาทำบุญกับเรา
28ใบโอ้ ย
สะใจ
โอ้ย
รัวรัวไปหกเลย
โอ้ย
รัวเลย
ปลาข้างซ้ายพี่เหรอ
น้องเสื้อแดงนี่ดีใจอย่างมาก
ปลาข้างซ้ายครับลงไปแล้วครับ
จะรวยแล้ว มารัวๆเลยรัว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย หล่นไปอีกแล้วครับ
เราช่วยกันทำมาหากินได้อย่างดีมาก
รู้สึกพี่เขาจะสะใจนะครับเวลาลูกบอลโดน
ไม่ใช่
โอ้ยเลย
ตัวจริงเสียงจริงไม่มีตัวแทนไม่มี stand-in ครับโอ้โห
ทั้งสายสื่อสายตรวจ
มีตั้งแต่ผู้กอง
สารพัดตำรวจ
มีตั้งแต่ผู้กองยันผู้หมู่
โอ้โหเพียบเลยนะครับ
โอ้
สายจะเป็นผู้หมวดนะ ผู้หมวดตกน้ำ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามา มาแล้วครับมาเลย รถของเรานะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน เราพร้อมที่จะตกเราพร้อมที่จะเปียกนะครับกับความสะใจนะครับแล้วก็ความสุขของพี่น้องประชาชนนะครับ ความเจ็บช้ำนะครับความ
อุ้ย
ที่ไหนมาปาใส่ที่นี่นะครับมาแล้วมาที่นี่
รัวเลยรัวเลยรัวเลย
เราพร้อม ทำความเจ็บเดี๋ยวจะของมีค่าร้อยเรื่องพันเรื่องใครไม่รู้เอามาใส่ที่นี่มาที่นี่เลย โอ้ย
นี่น่าจะซ้อมมาหลายครั้งแล้ว
เด็กก็เช่นเดียวกันครับ เด็กก็เอาลูกบอลกลับบ้านไปหนึ่งลูกเหมือนกันนะวันก่อน
เหลือกี่ลูก
โอ้โหฝั่งนี้ก็น่า ธรรมดาครับ
เขา
คนแม่นๆไปอยู่ฝั่งสีเขียวหมดเลยครับฝั่งสีฟ้าไม่ค่อยแม่น
ฝีมือไม่ธรรมดาครับ โอ้โห
โยนตกน้ำ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ฝั่งนู้นก็เป็นโดนเฉียวก็หล่นแต่คนแม่นๆอ่ะมาเข้าแถวฝั่งนี้กันหมดเลยงง ผมมาดูเกือบทุกวันเห็นมีแต่คนแม่นๆแต่ฝั่งนู้นอ่ะคนไม่ค่อยแม่นคือแบบเขาโยนแบบเดี๋ยวก็ออดเดี๋ยวก็ออดอะไรอย่างเงี้ยผมก็งงๆเอ๊ะ ทำไมคนแม่นๆไม่ไปเข้าฝั่งนู้นเนี่ยมาเข้ากู
คือแบบมาให้เรียนเลย4-5 คนเลยอ่ะ
พี่เขาก็แม่นเกินไปแล้วครับ 28 ลูกแม่นมาก
ขอบคุณนะครับที่มามอบความสุขนะครับโอ้โห รอยยิ้มเสียงหัวเราะและการกระโดดโลดเต้นของท่านนะครับแลกกับความทุกข์ของพวกเรานะครับเป็นความภูมิใจของเราที่ให้ได้เห็นประชาชนมีความสุข
28 ลูกอ่ะเหลือราคาสุดท้ายแล้วมั้ง
ฝั่งผมไม่ใช่หนาวนะครับสั่นครับ
สั่นของเราสั่นสู้ครับสั่นสู้ครับสั่นสู้
สั่นสู้นะครับไม่ได้หนาวนะแค่สั่นนะครับ
สู้ๆครับสู้
และทุกครั้งที่ตกนะครับขนตาขึ้นมานะครับเขาจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับดังนั้นต้องไวๆกันอยู่
ๆอุ้ย โอ
คน้กดกอดอกอยู่ขอเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจแทนได้ไหมคุณมีหัวใจแทนหรือยัง
ย
หัวใจหัวใจ
เราทำรูปหัวใจแทนหน่อยให้แทนหน่อยเพื่อไง
เหลือกี่ลูกเนี่ย
มันต้องอย่างนั้นนะ
เหลืออีกประมาณ 5-6 ลูกครับ
30 นาทีเราจะเปลี่ยนคนนะครับ30
โอ้
30 นาทีจะเปลี่ยนคน
นาที เราจะหมุนเวียนกันนั่งตู้ไม่ใช่ครับนั่ง ลงบ่อนะครับครั้งละ30 นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารองเท้าคุณพิเศษนะครับมาบอกผมได้เลยนะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเล็งหน่อยเล็งหน่อย
โอ้
พวกไซส์ไลน์ตัวตองนะครับราคาจะสูงขึ้น
ครับ มาครับมา
ลูกสุดท้ายแล้วรักบอลแล้วครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ ครั้งนี้นะครับก็ถือว่าศูนย์ตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้รับความสนใจนะครับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
เปลี่ยนลูกดิไม่หนัก กันโอ้ย
ขอบคุณมากมากครับ
ครับโดยเฉพาะกิจกรรมหนุ่มน้อยตกน้ำนะครับก็ถือว่าเป็นไวรัลนะครับในโลกโซเชียลนะครับก็ประกาศย้ำอีกครั้งนะครับท่านใดที่ไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะผ่านสื่อใดก็แล้วแต่ YouTube Live Facebook Live นะครับหรือ
อ๋อ
สักหน่อยนึงสักหน่อยนึง
Instagram นะครับ Twitter X
ดูไม่รู้
นะครับก็แชร์ไปนะครับไลฟ์
ผมไม่
ถ้าเกิน 100,000 ครั้งนะครับรับรางวัลผมเป็นพิเศษเลยขอให้ท่านแฮชแท็กไว้เป็นแค่นิดเดียวก็พอ
โยนตั้งแต่วัน ไปวันนี้ผมว่าลูกสุดท้าย 5 ลูกผมเล่นมาละ5 ลูก5 ลูก เพิ่งจะมีวันนี้ 2ลูกที่เหลือไม่เคยโยน
ถ้าเกิดว่าท่านใดทำยอดได้นะครับรับรางวัลพิเศษ
เหมือนกับฝึกนะเหมือนกับฝึกวันนี้แบบน้ำหนักได้แล้วมั้ง
ตามโพสมาครับตามโพสมา
คือผมไม่โยนย้อนผมโยน
คุณพี่เขาบอกว่า
โยนตรงแล้วแบบพอเล็งหัวใจปุ๊บมันก็
อยากจะมาถือสำนักงานตำรวจแห่งชาติสักครั้งหนึ่งนะครับตั้งใจจะอยู่
อัดไปเลย
20 ปีนะครับพอมาหนุ่มน้อยตกน้ำลงน้ำไปหนึ่งทีครับจะอยู่
ต้องลอง จริงๆสนุก
150 ปีเลยครับจากวันนี้ไปเลย
ฝั่งนู้นก็จะโยนแบบ
โอ้ ฝั่งนู้นไม่ตกเลยไม่แม่นเลยพวกเรา
รอยให้ครับรอยให้ครับ
เอาเลยเอาเลย
ก็บอกว่าคนแม่นๆอยู่ฝั่งนี้เยอะผมงง
ฝั่งนี้ตกจนตัวเปื่อยก็เลื่อน
เนี่ยเห็นว่าฝั่งนู้นเขาโยนก็ต้อง
น้องเขาไม่ได้หนาวนะน้องเขาสั่นเฉย
หล่น เออผมว่า คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะแต่ว่า
ที่ศักดิ์ศรีต้องสู้นะครับสั่นสู้สั่นสู้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฝั่งนู้นก็มีลมแหละมีแน่นนั่นแหละแต่ว่าคนมัน
ถ้าเป็นไก่ก็พร้อมกระโจนทันทีครับ โอ้โห
ฝั่งนี้ ก็เลยงง
โอ้โห
เนี่ยไม่เฉียวเฉียวเฉียวก็ไม่ลง
โอ้โห
เฮ้ยเราจะเล่นแรงๆเลยหมดซะแล้วไปซื้อใหม่ครับ
มาเลยครับมาเลยแบบนี้ครับเราชอบครับมาเลยครับบูธของเราผู้หญิงมาได้ผู้ชายมามีทุก LGBT มากันมาเลยครับเราชอบครับมาเลย มาเลยครับมาเลย
ลูกละ30ครับ
เอาตามเพลง ครับคืนสุดท้ายแล้วครับคืนสุดท้ายแล้ว ครับคืนสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้นะครับท่านใดที่ได้เดินทางนะครับหรือได้พักนะครับ บูธสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับขณะนี้นะครับ หนุ่มน้อยตกน้ำของเรานะครับครับน้องๆหนุ่มหล่อหน้าใสตำรวจไทยจากกองบัญชาการตำรวจนครบาล ถอดเครื่องแบบนะครับปลดเปลื้องวางปืนแขวนกุญแจมือนุ่งกางเกงขาสั้นเสื้อ คอกลมบางๆนะครับเอาความน่ารักความมีเสน่ห์ความเป็นชุดลอยมาสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนในช่วง
เล่นกล้องซะด้วยเล่นกล้องซะด้วย
วันกาชาดและก็เทศกาลปีใหม่นะครับ
อ้า ว
มาได้เลยนะครับเราจะตกสักกี่ครั้งเราจะดีใจและมีความสุขใจยิ่งนักและแลกกับรอยยิ้มเสียงหัวเราะและการกระโดดโลดเต้นอย่างสะใจของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับเราติดตามคืนความสุขให้กับทุกท่านนะครับมาได้เลยนะครับถ้ามางานกาชาดปีนี้ยังไม่ถึงนะครับบูธหนุ่มน้อยตกน้ำบูธสำนักงานตำรวจแห่งชาติถือว่าท่านยังไม่ได้มางานกาชาดปีนี้ครับเชิญเลยครับแค่30 บาทนะครับ30 บาทเท่านั้นคูปองด้านหน้าเลยครับเชิญครับ30 บาทของท่านได้ของรางวัลติดไม้ติดมือและที่สำคัญทำบุญกับสภากาชาดไทยสภากาชาดช่วยคุณคุณช่วยสภากาชาดเชิญครับเชิญมาได้เลยนะครับ มาร่วมสนุกกับพวกเรา
โอ้
ณเวทีแห่งนี้นะครับยังมีเวลานะครับอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับอีก2 ชั่วโมง
โอ้
สุดท้ายแล้วนะครับถ้าท่านยังมาไม่ถึงนะครับแสดงว่าปีนี้ไม่ได้มาปีหน้าจะมีหรือไม่ไม่รู้นะครับถ้ามาแล้วนะครับใช้บริการกับพวกเรานะครับมาเลยครับความสุขเป็นของท่านบริการเป็นของเรานะครับมาได้นะครับ
ปลาหัวใจเหล็กครับไม่ใช่ปลาหัวใจน้อง
มาเลยครับมาเลยกดไลค์ ใครไลค์แชร์ผ่านสื่อโซเชียลเกิน100,000 ครั้งรับรางวัลจากผมทันทีนะครับแค่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และขณะนี้นะครับมีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมาก ด้วยความหวังดีและปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนำโดยท่าน พลตำรวจเอกสุวัฒน์
บอลแล้ว
ท่านห่วงใยแล้วก็ ต้องการให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่มาร่วมงานนะครับมีความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขในการเที่ยวงานกาชาดปีนี้นะครับก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบนะครับคอยดูแลพี่น้องประชาชน แต่อาจจะมีเล็ดลอดหรือว่ามีพวกที่ไม่ประสงค์ดีเล็ดลอดเข้ามาบ้างนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกค้นนะครับก็ระมัดระวัง
โอ
เข้าของของท่านโดยเฉพาะ
อุ้ย อุ้ยนิดเดียวเองแรงมาก
ข้าวของมีค่า
อุ้ย
กระเป๋าสะพายนะครับ
เดี๋ยวล้างก่อนแล้วครับเอ้
สะพายนะครับอาจจะถูกชิง
เอ้
ยเอา
ย
อะไรก็ได้
นิดเดียวเองครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับมีน้อง
โดนนะลูกสุดท้ายแต่ไม่ลงมาเฉียวเฉียวนั่นคือถ้าไม่แม่นอะยังไงก็ไม่ลง
ที่มากับผู้ปกครองนะครับครอบครัวผู้ปกครองนะครับเขียนชื่อที่อยู่พร้อมกับเบอร์โทรน้องๆไว้นะครับที่บริเวณ
แต่คนคนที่แม่นจริงๆอะอยู่ฝั่งเนี้ยเยอะเยอะ
ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อ และมีน้องๆพัดหลง ก็ได้อ่านผู้ปกครองง่ายๆ
ภาพชัดไหมครับ
กับพวกเรานะครับเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นที่พี่น้องนะครับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับอยากจะเรียกใช้บริการพวกเรานะครับเบอร์191นะครับโทรหาพวกเราได้ตลอดเวลานะครับสามารถเรียกใช้ท่านได้
ใจเย็นๆ แรงอยู่แรงอยู่ เอ้ ย
มีเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับจะรักไม่รักไม่เป็นไรนะครับขอให้ท่านที่ เราก็ดี
พี่เขาก็แม่นเหมือนกัน พี่เขาก็แม่นนะครับ
น่าจะหนาว
มาเลยครับมาเลยยังมีเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นบูธทางฝั่งโน้นนะครับเป็นการยิงปืนนะครับวันนี้นะครับอรินทราชนะครับ26นะครับ
จำไม่ได้
เราได้จัดครูฝึกนะครับก็จัดปืนปืนเล็กปืนยาวปืนสั้นปืนใหญ่ปืนใหญ่ๆปืนอัดลมแล้วก็ปืนฉีดน้ำเอา
เอ้ย เอ้ย
ปืนให้ดูนะครับเอาไว้ให้ท่านประลอง
โอ้ ย โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวอีก
อุ้ย
ครับประลองความแม่นยำครับครูฝึกนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญ
นิดเดียว สูงขึ้นอีกนิดนึง
อุ้ย
เรื่องอาวุธปืนนะครับดูแลพวกท่านนะครับในการยิงปืน
สูงขึ้นอีกนิดนึงสูงขึ้นอีกนิดนึง
โอ้ย
และถ้าท่านยิงแม่นเอาไปเลยครับเหรียญที่ระลึกจากอรินทราชนอกจากนั้นแล้วซื้อลูกโป่งมาวันนั้นคนไม่ค่อยมีที่จริงแล้วลูกโป่งเรานะครับไม่เหมือนลูกโป่งงานวัด
เอาอีกเอาให้หมดเลยครับเอาให้หมดเลยครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูกโป่งสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
น่าจะหนาวแหละ
ท่านยืนเฉยๆหาเฉพาะลูกโป่ง
อุ้ย สูงขึ้นนิดนึง
แล้วเราจะแจกรางวัลนะครับเชิญนะครับใกล้ๆกันแค่นั้นครับปาลูกแจกแน่นอน
เอ้ ย ลูกสุดท้ายแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
มาให้ถึง
เหนื่อยมาก
ปีนี้นะครับหนุ่มน้อยนะครับตกน้ำหรือตำรวจตก หนุ่มน้อยหน้าใสตำรวจไทยจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลือกตามได้เลยตั้งแต่ผู้กองยันผู้หมู่มีครบทั้งยศครับสนใจใครเป็นพิเศษเลือกได้เลยรอบละ30
ครับ
นาทีแต่ถ้าสนใจเจาะจงใช้ไลน์หรือเบอร์ตามมาปรึกษาผม
เดี๋ยวนึง เดี๋ยวนึงครับ
สำหรับรอบนี้นะครับ
ไม่ เล่นทุกคน ไม่ใช่เรา
ครับใครที่ยังไม่ตัดสินใจนะครับคุณลังเลอยู่กำลังเชียร์เพื่อนมันเห็นเขาปาตกโหมันจังเลยเขามันไม่เหมือนเรามันเรื่องบางอย่างมันแทนกันไม่ได้โน่นครับ30 บาทที่คูปองเชิญเลยครับเชิญครับมีเวลาค้รับ30
โอ
บาทนะครับเรื่องบางเรื่องให้เพื่อนมันแทนไม่ได้นะครับเราต้องทำด้วยตนเองนะครับมาตื่นเต้นสะใจโดยเฉพาะ
ไม่น่าจะได้ตัด
อืม
เห็นว่าท่านเห็นเลยตกลงไปปุ๊บกรี๊ดกราดจะได้ตำรวจกลับบ้านทันทีเลย
ใช่ใช่ไม่
อย่างนี้เลย
ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่าย
โอ
เราต้องเห็น้ว่าเขาจะมันขนาดไหน
เพราะว่าคลิปแรกที่คน
นะครับ มาเลยครับมาเลยมีเวลานะครับยังมีเวลา
ลงเสื้อคือ ทีนี้เลย
คืนนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าคลิปผมอ่ะมันผมเล่นกับคน
ครับศูนย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับคืนนี้นะครับ
ไม่ใช่อันเนี้ยผมเล่นอีกคนนึงผมเล่นน้องของ
มอบความสุขกันตรงนี้คืนความสุขกันตรงนี้นะครับ กิจกรรมดีๆจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเชิญครับเชิญเร่เข้ามาครับ เล่เข้ามา
ที่ตอนมา
30 บาทครับ30 บาทผู้หญิงมาได้ผู้ชายมาดี LGBT เล่เข้ามาครับเล่เข้ามา
ผมถ่ายที่ ลูกละ28 ผู้หญิง
ไม่ใกล้นะไกลอยู่นะ เอาอะไรมาใกล้ก่อน ไม่ใกล้นะจ๊ะ
นะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวท่านขอบคุณมากท่าน
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ก็ขอบคุณ
อ่ะ
ตรงนี้นะครับ
ได้เห็นกว้างๆมันไม่ใกล้นะ
เราได้เป็นแก้
ไม่แต่ด้วยความที่รู้สึกว่าพอผมถ่ายจบ
ก็มีความสุขกันนะครับสำหรับ ก็ดีมากนะครับงานกาชาดปีนี้ ถือว่าเรานะครับโชคดีมากๆนะครับงานกาชาดปี 2567 ภายใต้ชื่องานที่ว่า ทศรักราชา72 พรรษาถวายพระพร นอกจากเราได้มาทำบุญนะครับมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านะครับสนุกสนานในกิจกรรมต่างๆแล้วที่สำคัญปีนี้
โอ้
ถือว่าเราได้มาร่วมกัน
เราว่าเขาแค่อยากแบบสนุกสนานมากกว่าจริงจังมันก็เกินไปปะ10 เมตรก็ไกลไป
โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์นะครับที่ทรงมีคุณาการกับแผ่นดินไทยของเราจากรุ่นสู่รุ่นนะครับทำให้ว่าทุกพระองค์นะครับที่อยู่เพื่อสร้างสรรค์อยู่เพื่อสืบสานอยู่เพื่อรักษาอยู่เพื่อพัฒนา ต่อยอดนะครับโดยเฉพาะกิจกรรม
10เมตรเราทำอะไรก่อน
ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะครับแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้นะครับเป็นปีแห่งมหามงคล
ดูเพื่อความสนุกครับผมว่าเขาต้องการแบบว่าให้ทุกคน enjoy มากกว่า
ในหลวงรัชกาลที่ เป็นวันครบ 6 รอบหรือ72 พรรษานะครับก็ถือว่า
คือถ้าไกลไปมัน
พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ก็ยากไปเนาะ
สุขกันทั่วหน้า
มันก็ไม่ตกไง
โดยเฉพาะกิจกรรมปีนี้นะครับงานกาชาด
ผมว่ากำลังดี
นะครับก็ถือว่าพวกเราจะได้มานะครับ มีความสุขร่วมกันนะครับ รัฐนะครับและภาคเอกชนร่วมกันจัดงานนะครับในปีนี้นะครับโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรานะครับนำโดยท่าน
โอ้
พลตำรวจเอกสุรพัฒน์พันเพชรนะครับท่านผบ.ตร.นะครับท่านก็ได้มาดูงานนะครับมีการประชุม
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
วางแผน เพื่อ กิจกรรมนะครับแล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆนะครับให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับมาร่วมสนุกนะครับให้มีความสุขทุกคน นะครับในเทศกาลงานกาชาดแล้วก็ใกล้กับปีใหม่นะครับก็ขอบคุณท่านรองปริญญาด้วยนะครับน้องยานะครับ เอกปริญญาสุเมธาพัฒน์รองผู้บังคับการสตมนะครับก็ได้มาดูกิจกรรมดีๆของพวกเรานะครับก็มีความสุขกันตรงนี้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับยังมีเวลานะครับแค่30 บาทนะครับตัดสินใจได้เลย อยากจะยืนดูอย่าไปสะใจเรื่องคนอื่นเขาปาหนุ่มน้อยตกน้ำมันนะครับเราต้องมันด้วยตนเองนะครับต้องตื่นเต้นด้วยตนเองนะครับสร้างความสุขกันตรงนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ
เราเห็นคนปามือซ้ายตกหลายคนแล้วนะ
ในงานกาชาดปีนี้ถ้ามาไม่ถึงนะครับบูธหนุ่มน้อยตกน้ำเรายังมีอยู่นะครับถือว่าท่านยังมาไม่ถึงงานกาชาดปีนี้นะครับมาได้เลยนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับ
โอเค ลงไลน์แล้วนะครับสวัสดีนะครับ อ่ะมีคนถามให้ละ
เราร่วมสนุกกันนะครับโดยเฉพาะหนุ่มน้อยทุกคนนะครับวิ่งตามนะครับที่
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
นะครับชอบใครครับมาได้เลือกได้นะครับตกบ่อลงไปครั
บ๊ายบาย
ครับตกลงไปนะครับโอ้โหขึ้นมาครับกล้ามใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับกล้ามใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมาช่วยกระชากกล้ามให้กับเราด้วย สนุกสนานกันตรงนี้นะครับ เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยนะครับ
มาดูนักศึกษาน้อยน่ารักนะครับ จะปาโดนไหม